สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีต้อนรับสงกรานต์ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ ก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้ว เป็นปีใหม่ของไทยด้วยนะ จะมีข่าวดีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอะไรหรือเปล่านะ สามารถมารับฟังกันได้ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยมารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีต้อนรับสงกรานต์จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ สิบเหรียญ ว้าว ใบแรกเปิดมานี่ดีมากๆนะคะ เจ็ดไม้เท้า สองดาบ Empress นะคะ Page of Cups เจ็ดดาบ อัศวินเหรียญ Temperance หกถ้วยนะคะ แล้วก็ Devil มีไพ่พระพิฆเนศนะคะ ปิดท้าย Joy โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะทางการเงิน สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะนะหวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้นะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะถือว่าเป็นช่วงการการเงินขาขึ้นนะคะ หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะยิ้มล้ำยิ้มรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีโชคลาภนะจากคนในครอบครัวนะโชคลาภที่มัน มาในรูปแบบของน้ำพักน้ำแรงนะจากตัวของคุณเองก็ได้นะคะ หรือจะได้มาจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิดนะหรือใครที่มีอสังหาที่ประกาศขาย อาจจะประกาศขายบ้านนะคะ ขายที่ดินคอนโดนะมีเกณฑ์ที่จะขายได้ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาใช้จ่ายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือบางท่านนะอาจจะมีการกำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ วางแผนซื้อบ้านนะซื้อคอนโดที่อยู่อาศัยใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ถือว่านะประตูโชคลาภได้เปิดรับคุณแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภจะมีข่าวดีนะเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาให้รู้สึกอิ่มเอมใจนั่นเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการ กระตือรือร้นนะคะ หรือมีเรื่องวิ่งเต้นนะในเรื่องของ การเงินนะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะวิ่งเต้นนะคะอาจจะทำเรื่อง กู้เงินนะกับสถาบันการเงินก็จะได้รับการอนุมัตินะคะหรือการทำงานช่วงนี้นะต้อง active นะต้องกระตือรือร้นถึงจะประสบความสำเร็จได้อาจจะมีการไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือเป็นช่วงที่คุณกำลังเรียนรู้นะคะในเนื้องานใหม่ๆในหน้าที่ใหม่ๆก็ได้นะหรือต้องใช้ พลังนะใช้แรงใจในการทำงานถึงจะประสบความสำเร็จได้สำหรับใครที่รู้สึกหมดพลังนะหมดไฟกับการทำงานไพ่สื่อว่านะก็ขอให้เติมไฟเติมพลังในตัวเองให้มากกว่านี้นิดนึงนะคะก็จะทำให้นะการทำงานประสบความสำเร็จหรือไม่เราอาจจะไปหาแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะเราทำงานจดจ่อมากเกินไปมันอาจจะหมด passion นะอาจจะออกไปทำอะไรใหม่ๆนะคะไปเรียนรู้สิ่งใหม่มันก็จะทำให้คุณนะมีกำลังใจนะมีแรงฮึดสู้มีความคิดที่ดีในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจบ้างซึ่งไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตามนะก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องนะคะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจแล้ว ไม่เดือดร้อนตัวคุณคนอื่นไม่เดือดร้อนด้วยนะคะแล้วก็อยู่บนเหตุและผลนะความถูกต้องก็จะทำให้การตัดสินใจครั้งนี้นะเป็นผลดีกับตัวคุณหรือคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะก็ขอให้มีสตินะคะสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้แล้วก็สตินี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันเลยนะคะเป็นราศีที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูนะโดยเฉพาะนะคะผู้หญิงนะมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะนะเป็นคุณแม่คุณป้านะคุณย่าคุณยายที่จะให้ความช่วยเหลือคุณดีมากๆนะคะหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะที่จะคอย support คุณผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะมีปัญหาอะไรก็สามารถไปขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะก็คือความกตัญญูนั่นเองนะใครดีกับเราขอให้ทำความดีตอบแทนนั้นกลับไปนะคะความกตัญญูนี่แหละที่จะทำให้คุณยิ่งได้รับความเมตตาเอ็นดูที่มากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรก็จะดูดีไปซะหมดเลยนะช่วงนี้แล้วก็อาจจะต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นนะทำงานคนเดียวมันอาจจะสำเร็จได้ยากต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในองค์กรจากคนบริษัทนะคะถึงจะทำให้การทำงานนะประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือคุณต้องอ่า ได้ภารกิจเป็นผู้นำนะคะเป็นหัวหน้าในการทำงานต่างๆก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะมีโอกาสที่จะได้เพื่อนนะคะคู่ซี้นะเป็นเพื่อนคู่ใจหรือจะมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้กับเราก็ได้นะคะ ได้ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตที่จะมาคอยช่วยเหลือคอย support คุณทำอะไรก็จะได้รับกำลังใจที่ดีมากๆเลยทีเดียวหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะเป็นคนที่อาจจะมีอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะก็เหมือนกับว่าเป็นรักต่างวัยนั่นแหละนะก็ถือว่าเป็นความรักที่สดใสดีมากๆเลยทีเดียวหรืออาจจะเป็น รักในอดีตนะคะที่มันจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าเนี่ยมีไพ่หกถ้วยด้วยอาจจะเคยเป็น puppy love กันในสมัยเด็กๆก็ได้นะคะแต่ด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนต้องอยู่ห่างกันนะพอมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งก็กลับมาแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันมาปลูกต้นรักกันก็จะทำให้นะเป็นความรักที่ดูสดใส มีความสุขมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะเป็นความรักหวนนะคะรักเก่าเรียกหวนคืนกลับมานะคนรักเก่าคนคุยเก่าอาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมาแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันก็ได้นะคะนะก็มีเกณฑ์ที่จะถ่านไฟเก่าคุกรุ่นอีกครั้งหนึ่งคือนอกจากคนเก่าๆแล้วก็ยังมีคนใหม่ๆนะคะนะเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้นะมาแสดงความรู้สึกดีๆกับคุณคือถ้าคุณโสดเขาโสดก็สามารถที่จะ สานสัมพันธ์รักให้ยืนยาวต่อไปได้หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะคนที่แต่งงานแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายหรือเรื่องของการมีบุตรมีลูกนะใครวางแผนจะมีลูกก็จะมีนะคะได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นราศีที่จะมีความโชคดีจากการเดินทางนะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยสักหน่อยนะคะถ้าทำงานนะก็ต้องออกไปพบลูกค้านะไปเจรจาเรื่องของการทำงานเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองนะคะเนี่ยหอบเงินนะหอบความสำเร็จกลับมาเลยทีเดียวแล้วก็มี Temperance นะคะชีวิตช่วงนี้มันก็อาจจะมีการเดินทางมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือมีการพัฒนาที่มันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณนั่นเองจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะที่ทำให้คุณต้องปรับตัวถ้าคุณไม่ปรับตัวมันก็อาจจะใช้ชีวิตยากหน่อยนะคะนะเราก็ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมถ้าเราสามารถปรับตัวได้มันจะยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตรวมถึงจะมีโอกาสดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะในองค์กรของเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำงานเรื่องของทีมบริหารต่างๆนะคะหัวหน้าเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆที่มันอาจจะเปลี่ยนไปแต่มันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะจะทำให้คุณ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องพัฒนาตัวเองนะปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยน mindset ให้มัน ในทางเชิงบวกนะคะพยายามคิดบวกกับตัวเองคิดบวกกับคนรอบข้างและสิ่งที่ทำมันก็จะยิ่งนำพาให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั่นเองแล้วก็สิ่งที่ไพ่นะอยากจะเตือนชาวราศีพฤษภก็คือนะถ้าคุณต้องเดินทางนะคะหรือต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆนะระวังเรื่องของทรัพย์สินมีค่าจะสูญหายนะคะนะคุณอาจจะไปหลงลืมที่ไหนหรือเปล่านะทางที่ดีอย่าพกของมีค่าออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็มีสติด้วยนะทำอะไรก็อย่าวู่วามนะคะนะอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่เราอาจจะมีแบบหลงๆลืมๆบ้างนะต้องระมัดระวังด้วยทางที่ดีเวลาออกไปข้างนอกก็อย่าพกของมีค่าหรือนะคะระวังเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะอาจจะมีคนเอาผลงานของเราเอาไอเดียของเราไปเคลมผลงานก็ได้นะคะหรือ อาจจะมีการนำชื่อเสียงของเราไปหาผลประโยชน์นะต้องระมัดระวังด้วยคือฟังอย่างนี้ก็อย่าเครียดนะคะแต่นะเราฟังดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะเราระมัดระวังตัวว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเรานะคะ มีสตินะระมัดระวังตัวไว้บ้างเหตุการณ์ร้ายๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะรับมือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะคะคือไม่ประมาทกับการใช้ใช้ชีวิตนะเป็นดีที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็โดดเด่นนะที่หนึ่งยืนหนึ่งกันเลยสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องของการทำงานก็อาจจะต้อง active หน่อยนะต้องเพิ่มพลังใจนะให้มากๆใครที่รู้สึกหมดพลังหมด passion ในการทำงานก็ขอให้คิดถึงเป้าหมายของตัวคุณไว้นะคะก็เชื่อเลยว่ามันจะทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะกับการทำงานกับการใช้ชีวิตต่อๆไปให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ชีวิตอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงนะเราก็ต้องพยายามปรับตัวหรือต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะนะการปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยน mindset นี่แหละที่จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ไพ่อยากจะเตือนนะก็คือเรื่องของ อ่าสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเรื่องผิดศีลธรรมคืออะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะคะเดี๋ยวมันจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้นะจากที่ชีวิตกำลังมาดีๆนะกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราพังได้นะหรือ ขวางนะสิ่งดีๆไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเราก็ได้นะคะดังนั้นนะกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีไว้นะก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีพฤษภขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป ขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้กันทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ